อัปเดตนะครับเรื่องราวของแดนแอชเวิร์ธล่าสุดนะครับ วันนี้นะครับความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับสำหรับเรื่องราวของแดนแอชเวิร์ธก็คือการลาออกจากนิวคาสเซิลนั่นเองนะครับ เวลานี้นะครับสโมสรนิวคาสเซิลนะครับได้พักงานแดนแอชเวิร์ธนะครับ บรรดาผู้บริหารของนิวคาสเซิลได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อแบบชัดเจนนะครับว่า สโมสรนิวคาสเซิลนะครับรู้สึกเสียใจนะครับที่แดนแอชเวิร์ธนะครับจะอำลาสโมสรนิวคาสเซิลไป ซึ่งเขาได้บอกชัดเจนนะครับว่าจะไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับผู้บริหารบางคนได้บอกว่าเราขอขอบคุณนะครับแอชเวิร์ธนะครับที่ได้ทำหลายๆอย่างนะครับให้กับสโมสรนิวคาสเซิลรวมถึงการได้กล่าวลากันแล้วนะครับในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าแมนยูไม่อยากจ่ายค่าชดเชยให้กับนิวคาสเซิลนะครับฟังข่าวแมนยูฉบับเต็มลิงก์ล่างนะครับ